วิดีโอนี้ก็จะเป็นทริปตอนกลับเมืองไทยปี สองพันยี่สิบห้า ไปเยี่ยมเพื่อนๆนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาได้เจอกันเลย ทุกคนก็ยุ่งกันหมด นี้ก็มารวมตัวกันได้ค่ะ
Really? What is the country's name?
Philippines.
Philippines airport?
Yeah.
เราบินจากควาเบกซิตี้ไปเปลี่ยน flight ที่ฟิลิปปินส์ค่ะ
You see, this is Philippine airport, Leah.
เราไปหาอาหารเอเชียกินแถว airport นะคะ มีร้านราเมงหลายร้านเลยหลังจากนั้นเราก็ต่อเครื่องต่อไปที่กรุงเทพเลยค่ะ จากฟิลิปปินส์
Oh yay!
You enjoy a lot eating in the airplane?
It's been like two years I didn't got a plastic straw. I like it because the cardboard one, it always breaks.
Oh.
And it's very annoying.
อันนี้บรรยากาศที่คุ้นเคยนะคะ ตื่นเช้ามาก็จะมีอาหารเช้าขายเต็มถนนไปหมด ราคาถูกมาก อร่อยด้วยค่ะสิ่งแรกที่ต้องทำทุกครั้งที่มาเมืองไทยก็คือไปนวดตัวนะคะ ถูกและสบาย
Buy a gentle one for me.
ยิ้ม Try.
Apple juice?
No.
นวดเสร็จสบายตัวมาก
Mm. So you like it? A lot or a, li- a little bit?
A lot.
A lot, a lot?
Yeah, except for the soda. You squeeze it.
สวัสดีค่ะอ่ะคารุจุ๊บจุ๊บคารุซิคารุซิกอดหน่อยกอดหน่อยเหลือฮักฮักหน่อยเอ้ยก็ยังเหมือนเดิมนะตัวโตตัวกลางตัวเล็กมันไม่ได้ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะสู
What, what is this? Why do I have this?
It's so good. Look at them, they eat.
Oh, okay. Oof, this.
ไม่คุกหรอ No.
ไม่รู้อะลองดูคลุกแล้วแบบสาหร่ายมันจะไม่กรอบ
Yeah, don't mix, she said. If not,
ดีนะ
the seaweed is not crispy anymore.
Wait. สาหร่ายมันก็ไม่กรอบอยู่แล้ว
Just yeah, go. Just like they are forgot everything.
จำได้ว่าเด็กๆเล่นหลายชั่วโมงมากนะคะ ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย
ขอขอ Happy ขอ Happy Meal
เอา No.
ไปนั่งกินที่
ฉันก็ว่าทำไมวิดีโอฉันไม่ชัดเว้ยเพิ่งมาดูหน้าจอไม่สะอาด ไปนั่งก่อนลูกไปนั่งก่อน
ดีใจมากที่ได้มาเจอเพื่อนแล้วก็เล่นกับลูกเพื่อนนะคะ ทุกครั้งกลับมาจะไม่ค่อยมีเวลาให้เพื่อนเลย
จุ๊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 เปิดซิเปิดซิ Open.
Why?
Open your gift.
ดูดู ยา สวัสดีค่ะก่อน โอ้โห มีร่มด้วยนะ โอ้โห เขามีร่มด้วยอ่ะ
เขายังไม่ขายอ๋อน่าจะยัง
กลุ่มนี้เจอยากสุดนะคะ ทุกคนยุ่งกันหมด ไม่ได้เจอกันมาสิบกว่าปีแล้วนะคะ กว่าจะรวมตัวกันได้เนี่ย
ซิดซิดเลยอะ
แกะมันออกมาใช่ไหม
โห
เปิดออกมาดูว่ามัน
yes
มันเริ่มเลยอ่ะ
อาปัง สดมากเลยอ่ะ ถ่ายหน้ามึงเลย โอ้ แล้วนางงามทุเรียนทั้งหลาย
นางงามทุเรียนใหญ่มาก
โอ้ กินอร่อยอร่อยสิกูถ่ายวิดีโอ
อร่อยไหมอร่อยไหม
หอมมาก
มากเลยอ่ะ
ใหญ่มากอ่ะโอ้ยมันดีใจเลยอ่ะดูดูอันนี้เจ้าแม่เจ้าแม่เลี้ยง ต้องกินทุ
เยอะมากเลย
โห
กินด้วยกัน
มันใหญ่มากเลยอ่ะ แต่มันมันกรอบๆใช่ไหม หัก break break it. You eat the little one, show me. อืม อืม You like it?
บอกมันสิว่าประชดฉันเหรอ
Show me.
เดี๋ยวเอ้มันสดไหนอ้วนไง
Smile.
เพราะว่าปกติมันผอมไงปกติเราผอมกว่านี้อันนี้เราอ้วน
<laughs>
ห้าโลหกโลเลยเหรอ
อร่อยไหม
อันนี้อร่อย
อร่อยค่ะ
กินทุเรียนก่อนแล้วค่อยกินมังคุด
ฮะ
มันดับร้อนไงแล้วฉันก็ซื้อน้ำ
อ๋อ
เมื่อกี้ฉันไปซื้อให้พวกเธอแล้วฉันไปชิมดูว่ามันอร่อยไหมฉันก็กินไปพูนึงโอ้โหกินจนเวียนหัว
But this one is like very good fruit.
เอามาพูนึงแล้วก็เลยกินกินกินด้วย
นั่นคืออะไรอ่ะ
อันนี้คือน้ำมันปลาของอะตอมี่มันละลายโฟมได้ว่าคือมันดีไงมันล้างหลอดเลือดมันล้างหลอดเลือดนี่นี่ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ เมื่อกี้ที่เขากินทุเรียนอ่ะตอนนี้ละลายไปหมดแล้ว
เขาเอามาให้เป็นขมิ้นชันใช่ไหม
เป็นยี่ห้อนี้ค่ะยี่ห้อ
แล้วอีกอันหนึ่งลาที่เป็นแบทมอของเมื่อกี้เรากำลังจะกินแล้วบอกว่า
แต่ว่า
ไม่อยากกินนะ มันเป็นหนังหมูอะคิดดูดิแต่ถ้าเยอะขึ้นไปคิดดูดิ
อายุอีก
ดีใจมากที่ได้เจอเพื่อนๆค่ะ เจอยากมาก
จะถ่ายรูปเหรอ เออก็ถ่ายวิดีโอ
อาหารมื้อนี้มีคนไม่กินเนื้อ มีคนไม่กินหมูนะจ๊ะ เราก็เลยกินไก่กับอาหารทะเล
ปลาร้าหนัก
บ๊ายบาย ตอนนี้ด้วยตัวนี้นะ
เจออีทีโตเป็นสาว
ตัวนี้ด้วยตัวนี้
เดี๋ยวเขามาพามาพามาเล่นเล่นกับลูกสาว
บ๊ายบาย
She she said come back again.
What are they doing in the car?
I don't know.
เดี๋ยว
เอามาจากไต้หวันเหรอ
ใช่
แบกมาอย่างนี้เลยเหรอ
ที่เราส่งมา
เราไปรับคุณพงพันธ์กันนะคะ เพิ่งปิดร้านค่ะ ตอนร้านย้ายมาอยู่ที่นี่ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วไม่มีคนเยอะขนาดนี้นะคะ ตอนนี้แถวร้านนี่โอ้โหเต็มหมดเลยค่ะถนนไม่น่าเชื่อเจริญเติบโตเร็วมาก
เอ่อ car modification.
Oh, he's second place. That's good.
ใช่ ใช่ นี่ค่ะสิลูก <laughs> เอ้า เซ็นทรัลเหรอ
ใช่เป็นเซ็นทรัลเป็น
You know what it was?
ยังไม่เคยมาเซ็นทรัลนี้เลย
Look, the one you saw, see from eBay.
What is this?
Yeah, look this one. This one before.
Oh.
Oh, yellow is not good. This one's better, I think.
No, this is not another series.
Oh.
Oh, touch.
Please don't touch. Oh, Leah, you have pink. Can you go closer?
No.
Answer, Leah. You wanna choose by yourself or he she choose for you?
I don't know.
มึงเลือก
ให้เธอเลือก
แบบนี้เหรอ แบบนี้ด้วยใช่ไหม
มันอยากได้ตัวนี้ เห็นตัวนี้
ใครจะได้เธอก็ไม่รู้
ไม่
มันจะเอาตัวนี้นะ ตัวนี้
ไอ้ดำนี่มันออกมาเป็นอันนี้ใช่ไหม
กับตัวนี้ He give you two.
โอเค
คนรู้จุ๊บแหม เขินเขินเขิน
I kill everyone with my.
What do you get?
I think I know which one I got.
Which one?
The one that with, who's holding
อ๋อ This the card you can see that
Oh yeah, it's the one holding fire.
Okay, put it back.
I put it.
Just look at the card.
It's the one I wanted.
Oh, go, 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 go.
It's one of them.
Really? What? Which one? Oh, ขอบคุณ again ขอบคุณ again
โอเค go.
Indian didn't come here. She was screaming for, she was screaming for everything. Then took the that's
Look.
What are they doing?
เดี๋ยวลาบูบูเลยอ่ะ
Oh, that's what I do at night in my uh,
You know this one?
She's not beautiful.
She's not.
Oh, I see. Uh, Yan Yan's friend has this one. Those are so weird.
Cute, eh? Action.
Oh, there's one. Yeah, yeah, you're right.
一下块一千美金，一千美金呢，一个。
还好啦。
เข้าใจกระแสไหมอีสานมันเป็นเอกลักษณ์
Oh, no no finish. ขอบคุณค่ะ
ไปกินข้าวเย็นแล้วก็เมาท์มอยต่อนะคะ
นี่ก็อีก
ใหญ่อยู่นะไหมเลยอ่ะ เลยอ่ะ กินกับปลาเค็มนะเลย อ่ะ นี่อย่างบริการอย่างดี
ต้องบอกลูกว่าโตมาหาผัวให้ได้อย่างนี้นะลูก แม่จะได้ไม่
ถ้าได้อย่างมึงนี่กูไม่พูดละ
ใช่
กูไม่เอา
มีหลาย product มากๆแล้วก็ที่สำคัญเลือกใช้ได้ตามสูตรที่เราต้องการเลย
ถูกต้องค่ะ
นะคะก็มีให้เลือกเยอะมากๆเลยแล้วก็
และแล้วก็ผ่านไปอีกวันนะคะ นี่ก็ช่วงดึกแล้วต้องแยกย้ายกันไปนอนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ